เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์
เจ็ด
เรื่องของการเงิน การเงินคล่องตัวมาก หาเงินได้ง่าย อู้ฟู่สุดๆเลยทีเดียว เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย หากมีการวางแผนอันใดก็สามารถลงมือทำได้เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีเกณฑ์มีความเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ค่อยแง่งอนกันสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบไม่ทันคาดคิด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างหนักอกหนักใจกับค่าใช้จ่าย เพราะเรียงคิวกันมายาวเหยียดเลยทีเดียว เรื่องของการงานไม่ต้องกังวล เพราะงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงจะมีคำพูดบางคำที่ทำให้จี้ใจดำบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดโสดไปก่อนดีที่สุด ทำงานเก็บเงินไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินแบบควักกระเป๋าจ่ายเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะที่ไม่จำเป็น เรื่องของการงานช่วงนี้เหนื่อยหนักหน่วง คุณทำงาน สายตัวแทบขาด แต่บอกได้เลยว่าความสำเร็จนั้นมาอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี บางช่วงก็อาจจะมีเรื่องให้คุณปวดหัวบ้าง ส่วนคนโสดเน้นการสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณดี มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่รายจ่ายก็มีมาไม่น้อยเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณขึ้นสูงปี๊ดเลยทีเดียว ความสำเร็จ ความสมหวัง ความก้าวหน้ากำลังจะมาเยือนแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันเหมือนเพื่อน ดูแลกันมากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ ส่วนคนโสดเป็นคนที่เข้าใจหัวใจตัวเอง เพราะความสัมพันธ์ตอนนี้ถึงแม้อยู่กับใครก็ไม่ชัดเจนอะไร สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ดูดี แม้ว่าค่าใช้จ่ายของคุณจะเยอะแยะมากมายก็ตาม แต่คุณก็ไม่หวั่น เรื่องของการงานมีความมั่นคง หน้าที่ของคุณเจริญรุ่งเรืองไปทีละขั้นช้าๆ แต่ได้พลาเล่มงาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีและจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดอยู่ดีๆ มีคนเข้ามาจีบทำให้หัวใจหวั่นไหว แต่คุณคิดว่าลองเปิดใจสักครั้งจะดีไหมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินตอนนี้การเงินของคนเกิดวันศุกร์หาเงินได้มากตามความขยัน ยิ่งทำงานมากก็ยิ่งหาเงินได้มากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานความสำเร็จความก้าวหน้าค่อยๆปรากฏขึ้นทีละนิดอย่างต่อเนื่องอุปสรรคปัญหาก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ไม่มีคนเข้ามาทำให้คุณหัวใจพองโตเลยแม้แต่คนเดียว สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินควรวางแผนการเงินให้ดีสำรองเงินเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดเพราะมีเรื่องให้คุณต้องปวดหัวอีกเยอะเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องใช้พลังงานกับการทำงานมากเป็นพิเศษกว่าจะทำให้งานของคุณที่รับผิดชอบสำเร็จได้เล่นเอาปวดหัวเลยทีเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีความสัมพันธ์หนาแน่นหนักแน่นมีอะไรก็คุยกันได้ส่วนคนโสดไม่ค่อยทำให้คุณปวดหัวเพราะความรักของคุณตอนนี้ไม่เคยลงตัวเลยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ